สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ผมบอก ขออนุญาตดีกว่าใช้คำว่าขออนุญาตให้พี่น้องเนี่ย ดูให้จบคลิป นะครับดูให้จบคลิปวันนี้ โอ้โหพี่น้องครับ สวยมากๆนะฮะแต่ละตัวเนี่ย สวยมากๆนะครับมีทั้ง ราคา แยกแล้วก็ เป็นราคาเหมาเป็นชุด3ตัวนะครับ ราคาแยกราคาแบ่ง นะฮะมีทั้ง แม่ท้อง แม่สาว แม่ลูก เนี่ยนะฮะตัวอย่างนะครับ ตรงนี้เป็น บราห์มันลูกผสม เกรด A บวกบวกบวกเลยพี่น้องเนี่ยฮะ นะครับเดี๋ยวได้ดูใกล้ๆครับผม เดี๋ยวได้ดูใกล้ๆวัวสาวนี่ฮะนี่คือตัวอย่างนะครับแล้วก็ยังมี ชาโลเล่แม่ลูก ลูกเป็น บีฟมาสเตอร์ นะครับลูกเป็นบีฟมาสเตอร์แล้วก็ มี บราห์มันเทา3ตัว แม่ลูก1คู่แล้วก็แม่ท้องอีก1ตัวยกชุด 65,000 เดี๋ยวได้ดู เดี๋ยวได้เห็นครับผมเอาละครับพี่น้องครับพิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง นะครับเบอร์โทรติดต่อวันนี้ ดิวกับ คุณลุง วิเชียร เจ้าของวัวนะครับแต่คุณลุงไม่ออกสื่อนะฮะนั่นนะครับ เดิน เก็บกวาดคอกอยู่ตรงนั้นนะครับ นะฮะวันนี้มอบหมายให้พูดจาภาษาวัวดำเนินการคนเดียวเช่นเคย นะครับแต่ว่าเบอร์โทรเนี่ย โทรติดต่อหาคุณลุงตามเบอร์ที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอ เดี๋ยวไปดูแต่ละตัวแล้วก็ บอกราคากันไปทีละตัวทีละช็อตทีละช็อตพี่น้องครับ ผมรับประกันได้ว่าไม่มีวัวลูกผสมที่ไหน สวยเท่าที่นี่อีกแล้วครับผมไปติดตามชมกันเลยครับ เอาละครับพี่น้องครับผมจะเริ่มจาก ตัวที่ สวยที่สุด แล้วก็ ราคา สูงที่สุดที่เปิดราคาในวันนี้ครับ นะฮะ ตัวนี้ถ้าซื้อไม่ได้ โปรดดูตัวถัดๆไปถูกกว่านี้ หลายหมื่นถูกกว่านี้หลายพันถูกกว่านี้หลายบาทพี่น้องครับผมเริ่มจากตัวนี้ครับผมนี่คือบราห์มัน ลูกผสมที่ สวยที่สุด นะครับพี่น้องดูฮะ โอ้โห ประวัติครับผม เคยมีลูกมาแล้วนะฮะ เป็นลูกแฝด พี่น้องครับเป็นลูกแฝด แฝดผู้ทั้งคู่เลย นะครับ ปัจจุบันนะฮะท้องว่างนะครับตอนนี้กลับสัตว์แล้วคุณลุงบอกว่าอีกรอบหน้าถ้ายังขายไม่ได้ผสมแน่นอน นะครับผสมแน่นอนลูกแฝดของเขา นะฮะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณลุงนะครับเพราะว่าออกมาได้ไม่นานก็ อยู่ไม่ไหวครับ นะฮะอยู่ไม่ไหวตัวนี้ส่วนสูงประมาณ155เนี่ยนะครับขออภัยถ้าย้อนแสงนะครับขออภัยถ้าย้อนแสงส่วนสูงประมาณ155ทุกอย่าง ดีหมดเลย พี่น้องครับทุกอย่างดีหมดเลยเรื่องความหนาความใหญ่ พันธุ์แท้เลือดร้อย หลายตัวหลายฟาร์ม อายครับพี่น้องครับนะฮะ พันธุ์แท้เลือดร้อยหลายตัวหลายฟาร์มอาย ถ้าไม่เชื่อมาดูตัวจริงให้เห็นกับตาเป็นบราห์มันแดงโบ๊ทเนี่ยนะฮะ ใบหน้าสวยนะครับ กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ นะฮะความหนาความลึก คืออยู่ที่เขาทั้งหมดเลยพี่น้องครับตัวนี้ ราคาขายนะครับผม 100,000 บาทครับ นะฮะ ราคาขาย 100,000 บาท ใหญ่จริงครับ นะฮะในบรรดาลูกผสมเนี่ย ผมกล้าท้าเลยว่าเอามาเทียบชั้นกันได้เลยสำหรับตัวนี้พี่น้องดูโคนหางนะครับ เนี่ยฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ ดูฮะ นี่ครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ ค่อนข้างจำกัดนะครับวัวก็ถูกเลี้ยงอยู่ในคอกที่จำกัดแบบนี้ครับแต่ว่า เรื่องความสวยยกให้ตัวนี้เลย 100,000 บาท ตัวถัดมาพี่น้องครับ เป็นรองตัวเมื่อสักครู่นี้นิดเดียวพี่น้อง นะฮะ ความใหญ่ความหนาความลึกเป็นรองนิดเดียวไม่เชื่อมาดูให้เห็นกับตา150 บวกส่วนสูงนะครับเป็นสาวท้องแรกครับผม นะฮะเป็นสาวท้องแรก ท้องกับเจ้า ฮิวโก้ นะครับ HP 600 ถ้าผมจำไม่ผิดหรืออาจจะเป็น006นะฮะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ สาวท้องแรกที่ ครบเครื่อง ทุกอย่างเลยพี่น้องครับ นะฮะ แดงโบ๊ท ใหญ่หนาลึกนะครับดูแผ่นหลังครับผม นี่ฮะ ดูครับ เรื่องความลึกความโบ๊ทอยู่ที่เขาละครับตะโหนกสวยมากตัวนี้ ดูครับ โอ้โหมุมนี้ย้อนแสงนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับท้องประมาณ6เดือนเป็นอย่างต่ำ นะครับ6เดือนเป็นอย่างต่ำใบผสมวันที่ผสม โทรหาคุณลุงเลยนะฮะโทรมาหาคุณลุงได้เลย เดี๋ยวผมให้น้องขยับไปตรงนี้ดูโคนหางครับพี่น้องครับ ดูท้ายครับ นี่ฮะถามว่าวัวกินอะไรคุณลุงเลี้ยงด้วยอะไรนะฮะ มีหญ้าสด นะครับมีฟาง แล้วก็ มีไซเลจนะครับหลายท่าน ต่างพื้นที่อาจจะสงสัยว่าไซเลจคืออะไรไซเลจก็คือ เง่าสับปะรดเปลือกสับปะรด บด นะครับ บรรจุถุง นั่นแหละครับเรียกว่าไซเลจนะฮะตัวนี้พี่น้องครับ ราคาขายครับผม 90,000 บาท ท้องประมาณ6เดือน โทรเข้ามาหาคุณลุงตอนนี้เลย นะฮะหรือ มาดูมาชมตัวจริง ตอนนี้ก็โอเคเลยมาดูได้เลยครับ ถัดมาครับผมพี่น้องครับ ตัวที่3ไม่เป็นรองตัวที่2แม้แต่นิดเดียว ใหญ่กว่านิดนึงด้วย แต่ใหญ่ไม่เยอะ ส่วนสูง150บวกสถานะคือท้องประมาณ7เดือนเป็นอย่างต่ำ นะฮะแดงโบ๊ทเหมือนกันเป็นลูกผสม นะครับแดงโบ๊ทเป็นลูกผสมพี่น้องครับ ท้องกับฮิวโก้ เหมือนเดิม ท้องกับฮิวโก้เหมือนเดิมพี่น้องครับ ทีนี้มาดู รูปร่าง โครงสร้างสรีระโอ้ยพี่น้อง ดูครับ ดูโคนหางเหอะเนี่ยฮะ ดูแผ่นหลังเหอะดูความหนาเหอะดูครับ คือมันสวยครบเครื่องมากๆครับ ผมบอกเลยว่า3ตัวเนี้ย ลูกผสมที่ไหน สวยกว่านี้ ทักคอมเมนต์เข้ามา เอามาโชว์เอามาเทียบเอามาเปรียบเทียบ ว่าตรงไหนสวยกว่าตรงไหนเด่นกว่าตรงไหนด้อยกว่า เอามาเทียบเลยราคาขายพี่น้องครับ 90,000 บาทคุณลุงบอกว่าราคานี้ขายเลยนะฮะ ราคานี้ขายเลย อย่าต่อรองเลยนะครับนี่ก็ ขายราคาทุนแล้วนะฮะ วันนี้คุณลุงบอกว่าราคาขายเลยครับผมนะฮะถ้าใครคิดว่า อยากจะต่อรองเยอะๆ อยากจะต่อรองหลายๆหมื่นเนี่ยยังไม่ต้องโทรมาให้คุณลุงพักผ่อนดีกว่า แต่ถ้าท่านบอกว่าขอค่ารถค่าน้ำมัน สัก1,000 2,000คุณลุงยินดีคุยนะครับคุณลุงยินดีคุย โทรเข้ามาครับเบอร์ที่1เป็นเบอร์ของคุณลุง นะครับเบอร์ที่2เป็นเบอร์ของแอดมินนะฮะเผื่อท่านอยากสอบถามเส้นทางหรือว่าแชร์ location ตัวกระผมเองยินดี แนะนำเส้นทางยินดีบอกข้อมูลวัวยินดีบอกว่าสวยจริงหรือไม่จริง ผมเห็นอะไรผมพูดอย่างนั้นครับผมนะฮะ ผมเห็นอะไรผมพูดอย่างนั้นผมรีวิววัวไม่เคยเอาใจเจ้าของวัวถึงแม้เขาจะจ้างผมมาก็แล้วแต่ นะครับสวยก็คือสวยสวยผมบอกสวยครับผมตำหนิบอกตำหนิครับ3ตัวที่ผ่านมานี้ซื้อได้แน่นอนสำหรับท่านที่ชื่นชอบวัวสวยนะฮะ เรื่องความลึกความหนาความใหญ่ยกให้3ตัวนี้เลยเช่นกันตัวนี้ 90,000 บาทเป็นราคาขายโทรเข้ามาครับ เอาละครับพี่น้องครับถ้าเกิด3ตัวที่ผ่านมา ท่านงบไม่ถึง ขอย่อมย่อมลงมาหน่อยได้ไหมแน่นอนครับตัวนี้ฮะ พี่น้องเทียบกับตัวที่1ที่ผมถ่ายให้ดูก็แล้วกันครับ นะฮะไซส์เนี่ยมันขาดกันเยอะ นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นวัวสาวนะฮะอายุเกินปีครึ่งแต่ยังไม่ถึง2ปี เป็นวัวลูกผสมนะครับตัวนี้ขออภัยไม่มีประวัติว่าพ่อเป็นตัวไหน แน่นอนครับออกมาทรงนี้ก็ต้องพ่อบามันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แม่เนี่ยก็ต้องเป็นบามันจุดเด่นของตัวนี้คือลำตัวที่ยาวพี่น้องครับ นะลำตัวที่ยาวเป็นบามันแดงโบ๊ทเหมือนกันนะครับวัวสาวกับสัตว์แล้ว1ครั้งยังไม่ผสมครับผมส่วนสูง เกือบเกือบน่าจะมี140นะฮะน่าจะมี140จุดเด่นอย่างที่ผมบอกคือลำตัวที่ยาวตะโหนกตั้งสวย นะครับตะโหนกตั้งสวยใบหน้าสวยครับนี่ฮะ เป็นลูกผสมนะครับ ราคาขายครับผมตัวนี้คุณลุงบอกว่าซื้อมาแพง วันนี้คุณลุงขอแค่ 50,000 บาทครับตัวนี้ตำหนิไม่มีนะครับนะฮะตำหนิไม่มีนี่ครับช่วงท้ายโคนหางใหญ่ทุกตัวคุณลุงเลือกวัวเนี่ยสุดยอดมากๆครับนะฮะคุณลุงเลือกวัวได้สุดยอดมากๆผมบอกแล้วว่าติดตามให้จบคลิปครับสำหรับลำดับถัดไปเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่งบน้อยทั้งนั้นเลยนะฮะลำดับถัดไปเนี่ยคือสำหรับคนที่งบน้อยนี่ดูมุมไกลๆครับตัวนี้ 50,000 บาทโทรมาครับผม ถัดมาครับ เป็นสาวน้อย อายุประมาณ 7-8 เดือนนะฮะเพิ่งหย่านมได้ประมาณ2เดือนคุณลุงบอกว่าจับหย่านมตอน6เดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็อยู่ประมาณ8เดือนนะฮะส่วนสูงประมาณ130บวก นะครับส่วนสูง130บวกเป็นแดงโบ๊ทนะฮะ ลำดับต่อไปนี้สำหรับท่านที่ งบน้อยแต่อยากได้ของสวยๆไปไว้ <coughs> พัฒนาต่อยอดพันธุกรรมนะครับจินตนาการเอาเองครับผมว่าเมื่อเขากลับสัตว์เมื่อเขาเป็นสัตว์เนี่ยท่านจะผสมตัวไหนนะฮะ นี่ครับ ดูฮะ ความหนา หันหน้ามาแล้ว มีความย่นอยู่ในตัว มีความสวยมองเห็นอนาคตเลยครับตัวนี้ฮะ พ่อเป็นพันธุ์แท้นะครับ คุณลุงบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นสติงเลหรือว่าเป็น SK581 เดี๋ยวคุณลุงขอดูใบก่อนนะครับ ผมออกตัวอย่างนี้คุณลุงค่อนข้างอายุเยอะนะคุณลุงค่อนข้างอายุเยอะจำผิดจำถูกบ้างก็ต้องขออภัยแทนนะครับ ตัวนี้ราคาขายครับผม 30,000 บาทถ้วนครับ นะฮะ 30,000 บาทถ้วน เบอร์ที่1เป็นเบอร์ของคุณลุงเบอร์ที่2เป็นเบอร์ของแอดมินยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมเผื่อบางทีคุณลุงไปหาหมอบางทีคุณลุงพักผ่อนก็โทรมาสอบถามแอดมินได้ 30,000 บาทครับตัวนี้ ตัวถัดมาครับผม อายุอานามไล่เลี่ยกันนะฮะ แล้วก็จุดเด่นก็คือเรื่องของเม็ดสีละครับตัวนี้นะฮะ จุดเด่นเรื่องของเม็ดสีแม่ของเขาคือตัวนั้นแหละครับที่ยืนอยู่ ตรงนั้นแหละฮะ นะครับ แดงเข้มโบ๊ท ครบเครื่องคือตัวนี้สาวน้อยอายุประมาณ8เดือนนี่คืออนาคต แม่บล็อกแม่พันธุ์ใบหน้าสวยใบหู สวยมากขลิบดำ พี่น้องครับ ส่วนสูงประมาณ130นะฮะส่วนสูงประมาณ130อนาคตแม่บล็อกแม่พันธุ์อีก1ตัวนะครับนี่ฮะ ดูครับผมพยายามดูให้ดูหลายๆมุมเทียบกับ สาวน้อยตัวแรกที่ผมถ่ายทำก็คือ ไม่หนีกันเลยนะฮะไม่หนีกันเลย <coughs> ยกคู่นี้ไปคุณลุงบอกว่าราคาคุยได้แต่คุยได้ไม่เยอะนะครับ ยก2ตัวเนี่ยคุยได้เลยนะครับแต่ถ้าตัวเดียวหรือว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยคุณลุงบอกว่าขอ 30,000 แล้วกันเพราะว่าวัวมันสวยจริงๆนะฮะวัวสวยจริงๆท่านไปพัฒนาไป TF ได้เลยนะคุณลุงมี ใบผสมให้นะครับคุณลุงมีใบผสมให้มีหลอดให้นะครับลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้ครับตัวนี้ก็ 30,000 บาทครับผม ถัดมาพี่น้องครับก่อนไปดู ชาโลเล่สวยๆเป็นลูกบีฟนะครับ แล้วก็ <coughs> ชุดเหมาสุดคุ้ม 3 ตัวซื้อ 3 ได้ 4 ผมให้ดูแม่ลูกคู่นี้ซะก่อนครับนะฮะให้ดูแดงๆจนครบก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูขาวๆแล้วก็เทาๆบ้างนะครับ คู่นี้เนี่ย เป็นแม่เลี้ยงลูกนะฮะลูกเป็นตัวผู้ นะครับลูกเนี่ย เป็นเพศผู้อายุประมาณ 3 เดือนพี่น้องครับ สวยมากฮะเป็นลูกของ ฮิวโก้นะฮะเป็นลูกของเจ้าฮิวโก้ผมขึ้นใบผสมให้ดูนะครับว่าท่าน ดูไม่ออกว่าฮิวโก้คือตัวไหนนะฮะดูที่ ใบผสมได้เลยนะครับ <coughs> ตัวแม่ ผมเล่าประวัติแม่ให้ฟังสักนิดนึง นะครับ แม่ตัวเนี้ยตัวที่มีเขาเนี่ยนะฮะ เป็นแม่ของตัวที่ ผมถ่ายทำให้ท่านดูตอนแรกเลย นี่คือแม่ของเขาครับ ดูเขาส่งลูกนะฮะตัวนั้นนะครับตัวที่เปิดราคา 100,000 บาทนั่นแหละ นี่คือแม่ของเขาครับ แต่วันนี้เนี่ยขายคู่แม่ลูกเนี่ยฮะลูกเนี่ยสวยมากครับกระดูกแข้งขาดีลำตัวดี มีแววความหนาความลึกตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยฮะ นะครับ แล้วแม่เนี่ยสูงประมาณ155บวก นะครับแม่เนี่ย155บวก ข้อค่อนข้างแคบนะครับผมขออนุญาตไม่เข้าไปนะฮะ ขออนุญาตไม่เข้าไปนี่ฮะ ดูไกลๆครับ นี่ครับตัวแม่ คู่นี้คุณลุงเอาแค่ทุนคืนนะครับลุงเอาแค่ทุนคืน 70,000 บาทครับผมอนาคตคือลูกนั่นนะครับ นั่นนะฮะ ดูครับผม 70,000 บาทโทรเข้ามาครับแม่ลูกคู่นี้ฮะนี่ครับ สวยนะฮะแม่ส่งลูกดีด้วยส่งลูกดีทุกตัวเลย เอาละครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยผมพาไปดู แม่เล่ลูกบีฟอย่างสวยเลยพี่น้องครับตามผมมาครับดูให้จบคลิปครับผม ครับผมพี่น้องครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่า ชาโลเล่เลือดสูงคือตัวแม่ ส่วนตัวลูกเนี่ยเกิดจากบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยครับผม นะฮะเมื่อผสมกัน mix กัน ออกมาแล้วได้แบบนี้ครับ ดูครับ นี่แหละฮะเดี๋ยวดูแม่ก่อน นี่ครับผมตัวแม่ เป็นชาโลเล่เลือดสูงที่อัตลักษณ์ค่อนข้างครบเครื่อง นะครับอัตลักษณ์ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียว ดูใบหน้าครับ นะฮะ กะโหลกใหญ่ หัวจุกผมไล่ลงมานะครับไล่ลงมาที step ใบหู นะฮะนี่คือ ใบโพชัดๆเลยนะครับ ขอบตา ขอบตาบนขอบตาล่างชมพูอมแดง นะครับไล่เลียงลงมาหาจมูก ชมพูหลาเลย นะครับชมพูหลาเลย และก็ดูลำตัวทีนี้นี่นะครับเรื่องความหนา นี่ขนาดเลี้ยงลูกนะฮะ พี่น้องดูนมนะครับ จุดเด่นของชาโลเล่หรือบีฟมาสเตอร์เนี่ยน้ำนมดีมาก นะครับน้ำนมดีมากส่วนสูงตัวนี้นะฮะท้ายนะครับ มีประมาณ140เลย นะครับนั่นนะฮะดูนะครับ ประมาณ140ครับผม ถ้า ให้ ผม คาดการเปอร์เซ็นต์เลือดตัวนี้ผมให้ 83.5 เลย นะฮะเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ เพราะว่าทุกอย่างครบ สวยมากนะฮะขนหางสีทอง นะครับขนหางสีทองพี่น้องครับ นี่ฮะดูท้ายครับ นี่เลย นี่ สุดยอดครับ มาดูลูกครับผม นี่ฮะเป็นเพศเมียนะครับ เกิดจากบีฟมาสเตอร์ที่ชื่อว่ามิสเตอร์ชาลีนะครับเจ้าชาลีนั่นเองนะฮะ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ จุดเด่นของ สาวน้อยตัวนี้นะฮะอายุประมาณ 2-3 เดือนเนี่ย คือความยาวของลำตัวแล้วก็เส้นหลังที่ตรงนะครับก็ค่อนข้าง กลัวนิดนึงนะอาจจะไปหลบมุมกล้องอยู่เดี๋ยวผม มุดมาทางนี้นะฮะให้พี่น้องได้ดูเห็นใกล้ๆชัดๆนี่ครับ ดูหน้าดูตาครับผม นี่ฮะตัวลูกนะครับ ชัดเจนครับตัวนี้จด C1 ได้เลย มีใบมีหลอดให้นะครับ ราคาขายครับผมเนี่ยนะฮะคู่นี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 80,000 บาทพี่น้องครับ นะฮะราคาขายอยู่ที่ 80,000 บาทโทรเข้ามาได้เลยครับ ลำดับสุดท้ายพี่น้องครับเป็นชุดสุดคุ้มวันนี้นะฮะ เหมายก3ตัวนะครับเหมายก3ตัวเป็น เทาทั้งหมดเลยนะครับผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ดูเสร็จแล้วทั้ง3ตัวผมแจ้งราคาเหมาทันที ตัวที่1สูงประมาณ145ครับ นะฮะ145สถานะคือท้อง นะครับปัจจุบันนะฮะ ท้องกำหนดคลอด พฤษภา68ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับมีใบมีหลอดฮะ นะครับมีใบมีหลอด สถานะคือท้องกับเจ้าฮิวโก้ นะครับท้องกับเจ้าฮิวโก้ นะฮะนี่นะครับเป็นเทาโบ๊ทครับผม ตัวที่1 <coughs> ตัวที่2เป็นแม่ลูกสีเทาเหมือนกันนะครับแม่ลูกสีเทาเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะครับ นี่ฮะ แม่เนี้ยสูงประมาณ140นะครับ บวกกับ ลูกชาย นี่ฮะ อายุประมาณ2เดือน นะครับ ลูกเป็นเพศผู้ อายุประมาณ2เดือน นี่ครับเท่ากับว่า ซื้อ3ได้4ดูมุมไกลๆ3ได้4ก็คือชุดนี้ครับ ราคาขายครับผม 65,000 บาทพี่น้องครับ ราคาขายชุดนี้นะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้า ดูหน้าดูตา นี่ครับเทาโบ๊ทตัวนี้ประกันท้อง นะครับเทาโบ๊ทตัวนี้ประกันท้องส่วนสูงประมาณ145แล้วก็แม่ลูก เพศผู้ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ครับ ส่วนสูงประมาณ140นะฮะส่วนสูงประมาณ140ลูกชาย อ่ะดูมุมนี้จะเห็นลูกชายชัดเจนเลย นั่นแหละครับอายุประมาณ2เดือนเป็นเพศผู้ เป็นลูกของเจ้าฮิวโก้นะครับ นี่ฮะชุดนี้ครับ 65,000 บาทพี่น้องผมว่าคุ้มนะ ซื้อ3ได้4นะครับ <coughs> ซื้อ3ได้4เอา 60,000 หาร3ตอนนี้ก็แค่ ตัวละ 20,000 นิดๆรวมที่อยู่ในท้องด้วย นะครับรวมที่อยู่ในท้องด้วยเป็น4ตัว ทีนี้ลองหาร 65,000 ดู ถือว่าโอเคครับชุดนี้โทรเข้ามาได้เลยครับโทรเข้ามา ตอนนี้โทรก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยนะฮะเอาละครับพี่น้องครับหลังจากนี้ ขออนุญาตตัดเข้าการ ไลฟ์สด นะครับทางแอปฟ้านะฮะ ขออนุญาตตัดเข้าไลฟ์สดทางแอปฟ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้คลิปนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยจริงๆครับโดยเฉพาะ ชุดบาร์มันชุดแรกๆที่ผม ถ่ายทำให้พี่น้องได้เห็นเนี่ยสวยครบเครื่องมากๆแอดเองก็ชอบแต่ไม่มีปัญญาซื้อครับ เห็นแล้วก็อยากได้เห็นแล้วก็อิจฉาสำหรับท่านที่มีทุนเนี่ย แนะนำครับ เก็บได้เก็บเลยฮะราคาวัวกำลังขยับครับตอนนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ